คุณผู้ชม วันนี้ มาเล่าประวัติของดอกทิวลิป นะคะ ดอกทิวลิป เป็น พืชที่ขยายพันธุ์โดย ใช้หัวค่ะ หัวทิวลิป และมีการนำเข้าหัวทิวลิปนี่ค่ะ ไปที่ประเทศญี่ปุ่น ช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันงามแล้วก็สวย ประวัติจริงๆแล้ว เกิดที่เอเชียกลาง ทวีปเอเชียกลางเรา แล้วก็ขยายไปทาง ยุโรปทางประเทศฝรั่งเศส แล้วก็เทือกเขาเทียนซาน เทือกเขาหิมาลัย มีดอกทิวลิปมากค่ะ หลายสีด้วย ไว้วันหลังจะมาอธิบายเรื่องความหมาย ของสีต่างๆของ ต้นทิวลิป วันนี้เอาประวัติก่อน ต่อมาก็มาเป็น ดอกไม้ประจำของ ประเทศ ฮอลแลนด์ค่ะ แถบยุโรป ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ มีมาก แล้วก็ มีการส่งออก เป็นดอกไม้ที่ปลูกเป็นอุตสาหกรรมส่งออกเป็นดอกไม้ประดับ แล้วก็ช่วงนี้ หน้าร้อนก็จะเป็นดอกทิวลิปที่ เบ่งบาน เนื่องจาก ภูมิอากาศได้ค่ะทางยุโรป เอเชียกลางก็จะเป็นต้นขนาด เล็กขนาดเตี้ยๆ แต่พอไปเจอ อากาศดีทาง แถบยุโรปก็จะเป็น ต้นสูงประมาณ เกือบ1 เมตรก็มี เนื่องจาก ดินดีลมฟ้าอากาศ ภูมิประเทศดี แล้วก็มีข่าวว่าญี่ปุ่นจะเอาไปปลูก แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ